คลังแสงของกองทัพรัสเซียเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า ในช่วงบ่ายของวันนี้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกากว่าๆ คลังอาวุธของกองทัพรัสเซียหรือที่เรียกกันว่าคลังแสง ในพื้นที่จังหวัดวลาดิเมียร์ประเทศรัสเซียเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ชาวบ้านที่ยืนอยู่ห่างไกลออกไป สามารถได้ยินเสียงของการระเบิดอย่างชัดเจน คลังอาวุธแห่งนี้ของกองทัพรัสเซียเป็นคลังอาวุธที่ ห้าสิบเอ็ด ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดวลาดิเมียร์ประเทศรัสเซีย ตามการรายงานเบื้องต้นก็ได้บอกว่าคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียที่ ห้าสิบเอ็ด เป็นคลังอาวุธที่ได้มีการเก็บกระสุนปืนรวมทั้งลูกระเบิด กระสุนปืนใหญ่ จรวด เอ็ม แอล อาร์ เอส อุปกรณ์ต่อต้านอากาศยานรวมทั้งมิสไซล์ที่มีชื่อว่าต็อกกายู รวมแล้วมีการกักเก็บไว้ที่นี่มากกว่า หนึ่งแสน ตัน คลังอาวุธที่ ห้าสิบเอ็ด ของกองทัพรัสเซียในวลาดิเมียร์นั้น เป็นพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยทหารขนส่งที่ ห้าสี่หนึ่งหกเก้า วี ดี หรือเป็นที่รู้จักกันในนามหน่วยที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดห้า หน่วยนี้ได้มีการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารจากประเทศเบลารุสไปยังรัสเซีย แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าตามข้อมูลที่ได้รับมาแม้ว่าจะมีการขนส่งจำนวนที่ไม่มากจากเบลารุสไปยังรัสเซีย แต่ว่าในช่วงที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครน ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ มีการขนส่งสินค้าของกองทัพจากเบลารุสไปยังรัสเซีย ไปยังพื้นที่คลังอาวุธที่ ห้าสิบเอ็ด ในวลาดิเมียร์ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้แสดงความคิดเห็นว่า จากข้อมูลดังกล่าวก็ทำให้พอจะเข้าใจได้ว่า เบลารุสยังคงมีการขนส่งอุปกรณ์ทางด้านการทหารให้กับกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ตามการรายงานด้วยคลิปภาพจากแหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีการระเบิดเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วครับ ดังนั้นจึงทำให้ชาวบ้านเกิดความสนใจ ได้มีการเฝ้าจับตาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีกลุ่มควันสีขาวสีเทาพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า หลังจากนั้นไม่นานครับก็มีการระเบิดอย่างรุนแรงตามมา ถ้าคลังอาวุธแห่งนี้มีการเก็บมิสไซล์ที่มีชื่อว่าต็อกกายูอยู่หลายลูก เวลาที่มันระเบิดมันก็จะรุนแรงประมาณนั้นครับ ถ้าคลังอาวุธที่ ห้าสิบเอ็ด ของกองทัพรัสเซียมีการเก็บอาวุธชนิดต่างๆไว้มากกว่า หนึ่งแสน ตัน นั่นหมายความว่าการระเบิดของมันก็จะรุนแรงไปด้วยครับ ชาวบ้านในท้องถิ่นที่เห็นเหตุการณ์ต่างได้มีการลือว่า มีโดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าไปที่นั่นสี่ลำ นั่นเป็นข่าวลือจากชาวบ้านครับ ข่าวลือ ก็เป็นการพูดคุยกันในระดับชาวบ้านท้องถิ่นที่อยู่ในเหตุการณ์ อย่างไรก็ตามครับ ก็อาจจะต้องค้นหาสาเหตุต่อไปว่าการที่ คลังอาวุธที่ ห้าสิบเอ็ด ของกองทัพรัสเซียเกิดการระเบิดนั้นมันเกิดจากสาเหตุใด จะเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนหรือไม่อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ หรือว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุภายในพื้นที่คลังเก็บอาวุธ เช่นมีใคร ไปทำให้เกิดประกายไฟ ในห้องเก็บอาวุธ หรือว่าไฟฟ้าลัดวงจร อันนี้ก็ไม่ทราบครับ หรือจะเกิดจากการที่ทหารไปยืนสูบบุหรี่ผิดที่ อันนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าในพื้นที่คลังอาวุธนั้น เขาห้ามสูบบุหรี่ อย่างไรก็ตามครับ ทางกองทัพรัสเซียก็คงจะต้องออกมา รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คลังอาวุธที่ ห้าสิบเอ็ด เกิดการระเบิด ถ้าจะให้วิเคราะห์ตามข่าวลือที่ชาวบ้านได้เล่าลือกัน ก็คือมีเสียงโดรนบินเข้าไปถึงสี่ลำ และเกิดการระเบิดนั้น อันนี้แอดมินคิดว่า มันก็น่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าครับ มากกว่าการที่จะมีใครไปก่อประกายไฟ หรือไฟฟ้าลัดวงจรภายในคลังอาวุธ ประเด็นที่บอกว่าโดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าใส่ถึงสี่ลำ อันนี้ ก็น่าจะเป็นไปได้มากกว่าทุกกรณีครับ คลังอาวุธที่ ห้าสิบเอ็ด ในวลาดิเมียร์ประเทศรัสเซียนั้น อยู่ห่างจากชายแดนรัสเซียยูเครนประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ประมาณนั้น ถ้ายูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตี นั่นหมายความว่าโดรนก็จะบินไปไกลถึงประมาณ หกร้อยกว่ากิโลเมตร
Охуеть! Что-то взорвалось очень сильно.
ถ้ายูเครนได้ ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการ โจมตีคลังอาวุธที่
Огненный шар.
ห้าสิบเอ็ด ของ กองทัพรัสเซียในช่วงบ่ายวัน
Так, да, надо куда-то срочно смываться так, что...
นี้ ก็อาจจะเป็นไปได้
Да не знаю куда, на дорогу опасно выезжать.
ครับว่า ยูเครนใช้โดรนคามิกาเซ่บินออกจากจุดปล่อยโดรน
Так, бери.
กว่า สี่ ชั่วโมงก่อนที่โดรนจะพุ่งทะยานไปถึงเป้าหมาย แต่ว่าถ้ายูเครนไม่ได้ใช้โดรนบินเข้าไปโจมตีคลังอาวุธที่ ห้าสิบเอ็ด การระเบิดก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นครับ อย่างไรก็ตามครับ คงจะต้องรอคอยการรายงานต่อไป อย่างเป็นทางการจากกองทัพยูเครนว่า ได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีคลังอาวุธที่ ห้าสิบเอ็ด ของกองทัพรัสเซีย ในจังหวัดวลาดิเมียร์หรือไม่ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ
Барсова. Керда.